วันนี้มาศูนย์ สร้างสุขทุกวัย ทุกวัยเลยมีคนเต้นกันด้วยเห็นไหม เอาเข้าไปเร็วๆเข้าไปเร็วๆ เข้าไปกันเลย เร็ว1 2หมุนข้อเท้าก่อนดิ3 4โอ้มันวิ่งเลยเว้ยเฮ้ย วิ่งเลยเหรอ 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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้นขวามือ ตามเพี้ยวไป เหนื่อยยัง จะหนึ่งรอบแล้วเร็วๆ จะหนึ่งรอบแล้วจะหนึ่งรอบแล้วเร็ว สองรอบนะ เย้หนึ่งรอบแล้ว เฮ้ยพ่อทันแล้วนะ พ่อทันแล้วนะ
ช่วยด้วย
พ่อทันแล้วนะ
โอ้ไม่ช่วย
เฮ้ยลุกขึ้นมาครับ อ้าวรองเท้าหลุด ใส่รองเท้าก่อน
ช่วยด้วย
ใส่รองเท้าก่อน
โอ้โห
ใส่รองเท้าก่อน เอาขาใส่มาดีๆ ไป ทันพ่อเปล่าทันพ่อเปล่า
ทำพ่อ
ทันป่ะ ทันพ่อป่ะ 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 เฮ้ย เฮ้ยทันพ่อป่ะ ทันพ่อป่ะ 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 ทันพ่อป่ะ
1 2 3 4 5
ทันพ่อป่ะ ทันพ่อป่ะ เฮ้ยขี้โกงเหรอตัดเลนเหรอ ตัดเลนเหรอ เร็ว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 วิ่งแมงมุมลายมาแล้วแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน เฮ้ย
ครับครับไปครับ1 2 3 4
เร็วเดี๋ยวได้พักแล้วสองรอบ เดี๋ยวพ่อให้พักก่อน มาเดี๋ยวพ่อให้พักก่อนสองรอบให้พักก่อน เร็ว นี่ไปเห็นไหม น้องวิ่งมาแล้วเห็นไหม น้องวิ่งมาแล้วน้องวิ่งมาแล้ว น้องวิ่งมาแล้ว เฮ้ยวิ่งต่อดิโอ้โหเจอ มาวิ่งต่อ
เอ้ยเรา
อะไรล่ะ ยังไม่ครบสองรอบเลยอ่ะ วิ่งครบสองรอบก่อนค่อยมาเล่นมา วิ่งครบสองรอบก่อนเร็วๆเดี๋ยวมาเล่นกันน้องเขาไป วิ่งครบสองรอบก่อน ไปดีมาก เดี๋ยวมาเล่นกับน้องเขา โอ้ขวางทางว่ะ ขวางเลนว่ะ ทางนี้ไปไหน ตกเลนแล้วมานี่เร็ว เดี๋ยวจะไปเล่นน้องเขาสองรอบแล้วจะครบแล้วจะครบแล้วเร็วๆนับถอยหลัง นับถอยหลังจะครบแล้วจะครบแล้ว เย้ยกมือขึ้นครบแล้วอัดหายไฟ หายไฟเร็ว หายไฟกับพ่อเร็วๆเดี๋ยวไปเล่นกับน้องเขาต่อหายไฟก่อนครับ เอ้ย